เซ็นสัญญายอมไปแล้วผ่อนไม่ไหวทำยังไงดีนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ากรณีที่เราไปทำสัญญายอมนะครับ ไม่ว่าในทางแพ่งหรือทางอาญานะครับ ก่อนจะเซ็น ลงลายมือชื่อในสัญญายอมไม่ว่าคุณจะเซ็นเองหรือมอบอำนาจให้ใครไปนะครับ อ่าน ให้ละเอียดให้เข้าใจสงสัยให้ถามโจทก์หรือผู้เสียหายหรือผู้พิพากษาหรือผู้ประนีประนอมหรือเจ้าพนักงานคดีคนที่อยู่ในห้องไกล่เกลี่ยห้องหรือห้องพิจารณานั้น ก่อนคุณจะลงลายมือชื่อและเมื่อคุณลงลายมือชื่อ เสร็จแล้ว กลับบ้านมา ไม่สามารถทำตามสัญญายอมได้นะครับ ไม่ว่างวดไหนๆคนแรกที่คุณต้องโทรหาคือเจ้าหนี้ หรือผู้เสียหายหรือโจทก์ ไปไกล่เกลี่ยกับเขาไป ผ่อนผันกับเขา หรือหาวิธีผ่อนปลนกับเขาเดี๋ยวเขาจะบอกวิธีคุณเองแต่ถ้าเกิด คุณไปเจรจากันแล้วนะฮะ เขาไม่ให้หรือไม่อนุญาต หรือไม่ตกลง กับคุณด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะไปออกหมายบังคับคดีตามสัญญายอมคุณอยู่แล้วและเมื่อนั้นคุณหาทางไปไม่ได้ค่อยโทรหาผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ